สมาธิง ภิกขเว ภาเวถะ สมาหิโต ภิกขเว ภิกขุ ยถาภูตัง ปชานาติ ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงเจริญสมาธิเถิด ภิกษุผู้มีใจตั้งมั่น ย่อมรู้เห็นตามความเป็นจริง ภิกษุทั้งหลาย ผู้มีสติคุ้มครองตนแล้วย่อมอยู่เป็นสุข ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงเพียรเผากิเลส อย่าได้ประมาท เธอทั้งหลายอย่าได้เป็นผู้ที่ต้องร้อนใจในภายหลังเลย นี้เป็นคำสั่งสอนแห่งพระศาสดาสัมมา บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา การผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่ ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ ใครเล่าจะรู้ความตายแม้วันพรุ่งนี้ เหตุนั้น จงพอกพูนศรัทธาศีล ทำจิตใจให้ตั้งมั่น ตามพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทำหน้าที่ของเรา และเฝ้าดูใจของตนเอง พยายามปรารภความเพียร ประคองตั้งจิตไว้ เพื่อไม่ให้อกุศลธรรม สิ่งเป็นบาป เกิดขึ้นในใจ และก็พยายามปรารภความเพียร ประคองตั้งจิตไว้ เพื่อทำกุศลให้เกิดขึ้น พยายามทำความพอใจให้เกิดขึ้น ในการที่จะปรารภความเพียร จิตอันใดที่พระศาสดาผู้เอ็นดู พร่ำสอนได้บอกกล่าว บัดนี้ พวกเราทั้งหลาย ได้มีโอกาส ได้มีเวลา มานั่ง สำรวมจิตอินทรีย์ เสียสละตนเองออกจากเรือน เป็นผู้ไม่มีเหย้าเรือน แล้วมาประกอบกิจ อันที่บุคคลทำได้ยาก ดังที่ มีพราหมณ์ไปถามพระสารีบุตรว่า สิ่งที่ทำได้ยาก ของมนุษย์คือเช่นใด พระธรรมเสนาบดี ทรงกล่าวชี้ ว่าการบวช เป็นสิ่งที่ทำได้ยาก ถามว่าทำได้ยากเพราะอะไร การบวชเป็นการเสียสละเจ้าเรือน โกนผม ตัดเล็บ โกนคิ้ว โปงหนวด มีคนถามไปว่า ยิ่งกว่าการบวช ยิ่งยากกว่าการบวชมีไหม พระธรรมเสนาบดีทรงกล่าวว่า คือการบวช พอใจในการจะบวชแล้วอยู่ได้นานๆ การบวชเป็นสิ่งที่ได้ยากเสียสละมา ยากกว่านั้นก็คือการบวชที่อยู่ได้นาน เพราะว่าการบวชนั้นเป็นการขูดเกลา แล้วก็อยู่ในท่ามกลางของสายตาของคนทั้งหลาย จ้องมอง จะถูกให้ร้ายป้ายสีติฉินนินทา กล่าว ตู่ ดูถูกเหยียดหยาม จะต้องข่มใจ อดทน ถึงจะอยู่ได้นาน เป็นสิ่งที่ทำได้ยาก ยังถามไปอีกว่า ยิ่งกว่าการบวชอยู่นานๆ สิ่งที่ยากกว่านั้นมีไหม ท่านกล่าวว่า คือการพอใจ ในการประพฤติปฏิบัติขูดเกลากิเลส ฝึกฝนอบรมตัวเอง เช่นนักบวชที่บวชเข้ามามีกิจวัตร10 อย่าง ที่ครูบาอาจารย์ทรง วางแบบแผนไว้10 ข้อ 10 ข้อนั้นก็มีว่าทำวัดสวดมนต์ เช้าเย็น เป็นสิ่งที่ทำได้ยากต้องตื่น แต่เช้าขึ้นมาสาธยาย สวดมนต์ นอกจากนั้นก็มีการนั่งสมาธิเรียกว่า สวดมนต์ภาวนา เมื่อสวดมนต์เสร็จก็มีการภาวนา ตามกำลังร่วมกัน ถามว่าภาวนา ทำไมไม่ไปทำใครทำมันทำอยู่ที่กุฏิ อันนั้นก็เป็นส่วนตัว แต่การได้มาร่วมกัน ก็เป็นสังคัสสะสามัคคี ความสามัคคีในหมู่คณะ ร่วมกันสาธยายบทพระธรรมคำสอนพุทธเจ้า ร่วมกัน ปฏิบัติบูชาพระพุทธเจ้า ดังที่พระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่า บุคคลใดเป็นอุบาสกก็ดีอุบาสิกาก็ดี ถ้าหวังเพื่อจะ เป็นผู้ที่บูชาเราตถาคต บุคคลนั้น จง ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ยินดีในธรรม เป็นผู้ไม่ประมาท นั้นชื่อว่าบุคคลนั้น บูชาเราตถาคตอย่างสูงสุด แม้นการภาวนา จะไม่ได้ถึงมรรคผลนิพพานแต่เห็นชัด ในปัจ